เรื่องนี้เกิดตอนไปเข้าค่ายลูกเสือที่ต่างจังหวัดครับ คืนแรกก็มีกิจกรรมรอบกองไฟ เล่านิทานผีกันสนุกสนาน ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอกลับเข้าเต็นท์นอน ปรากฏว่านอนไม่หลับเลยครับ มันรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งตอนตี 3ผมได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู หนาวจัง ผมสะดุ้งตื่น มองไปรอบๆเต็นท์ก็ไม่มีใคร เพื่อนร่วมเต็นท์ก็หลับสนิท ผมเลยคิดว่าหูแว่วไปเอง แต่หลังจากนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นเรื่อยๆ แถมเริ่มชัดขึ้นด้วย หนาว หนาวมาก คราวนี้ผมขนลุกซู่เลยครับ ใจเต้นแรงมาก เลยตัดสินใจปลุกเพื่อน เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรปะวะ ผมถามเสียงสั่น เสียงอะไร กูง่วง เพื่อนตอบแบบงัวเงีย เสียงคนกระซิบข้างหูว่า เพื่อนผมลุกขึ้นนั่ง มองหน้าผมแบบงงๆ แล้วบอกว่า มึงคิดมากไปเองปะวะ ผมเลยพยายามตั้งสติหายใจลึกๆ แต่เสียงกระซิบก็ยังไม่หายไป จนเช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องนี้ให้ครูฝึกฟัง ครูฝึกเลยบอกว่า แถวนี้เมื่อก่อนเคยเป็นป่าช้าเก่า อาจจะมีวิญญาณเร่ร่อน หลังจากวันนั้นผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้อีกเลย แต่ก็ยังจำความรู้สึกขนหัวลุกในคืนนั้นได้ดี มันทำให้ผมรู้ว่า บางทีสิ่งที่มองไม่เห็นก็อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิด